สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับจับคู่มาเจอกับท่าน อภิวัฒน์นะครับทิศราชนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัวแทนภูมิภาคนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับมาด้วยม้าเทียมโคนในผลนะครับ รับม้าซ้ายไก่เก้าฟ้าครับ ม้าซ้ายสไตล์ไก่เก้าฟ้าก็เป็นหมากสีขาวครับนี่ไก่เก้าฟ้าก็ อ่าจังหวะนี้ก็ เอาเรือครับ อืมเรือมาผูกโคนก่อนนะครับ เผื่อขุนของสีขาวจะขึ้นในตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวไม่ขึ้นครับโยกมาออกไปก็คือจะขึ้นตรงกลางนะครับ แล้วก็ทิ่มริมไปก่อนครับ เราจะได้เบี้ยสูงมรณะนะครับเบี้ยสูงมรณะนะครับ ทำให้โคนของสีแดงนะครับ ท่านอภิวัตไม่สามารถเดินได้นะครับ จะกินหรือเปล่ากินครับก็ จังหวะนี้เราก็ต้องใช้ เบี้ยกินนะครับเบี้ยกินเพื่อค้ำค้ำโคนไม่ให้โคนได้ใช้งานนะครับ คู่ต่อสู้ ดันเบี้ยมาแบบนี้ไม่ให้โคนเราขึ้น อืมจะเอาเรือมาจับกินเบี้ยเราหรือเปล่าจังหวะนี้ถอยโคนดีกว่านะครับ ถอยโคนตั้งตั้งหน้าโคนใหม่นะครับ ขึ้นมารับตรงกลางนะครับเพราะว่าตัวหมากของคู่ต่อสู้อยู่ตรงกลางหมดเลยนะครับนะครับ ก็ จะเอาเรือมากินเรือมากินเราค่อยเอาม้าไปไล่นะครับ ม้าไปไล่ก็เอาเรือกินก็ไม่เป็นไรครับนะครับเอาม้าไปไล่ก่อนนะครับ เอาม้าไปไล่เรือต้องเรือต้องหนีครับเรือขาวต้องหนี เราก็จะดันโคนเอาหนีไปไม่สุดด้วยจะซ้อนเรือ ดันโคนขึ้นไปเขาทิ่มไล่ม้าเรากิน เขาโคนกินเรากินเบี้ยเขาเอาม้ากินเราก็ ทิ่มริมอ่าทิ่มเบี้ยขอไข่ครับกินเข้าไปครับ ม้ากินขึ้นมาทิ่มเบี้ยขอไข่นะครับ เพื่อทำลายเบี้ยในนะครับ เราก็จะมีเบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่ตรงกลางกระดานนะครับ เบี้ย center นะครับที่สวยงามนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ทิ่มขึ้นมานะครับไม่ทิ่มขึ้นมาแต่ใช้เม็ดผูก จะไหลเม็ดขึ้นมาไม่ได้ครับกินก่อนนะครับกินก่อนเข้าไป คู่ต่อสู้ใช้โคนกิน ปักเบี้ยไล่โคน โคนปักขึ้นมาเรากินครับนะครับปักเบี้ยไล่โคนครับ ก็เป็นเกมไวสิบนาทีนะครับก็ ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะครับ ทิ่มโคนลงมากินกินเบี้ยกิน ถอยม้ากลับไปต่อม้านะครับ เพื่อจะปูเบี้ยผูกเบี้ยจุดอ่อนนะครับที่ม้าสีแดงจับอยู่นะครับแล้วก็ไล่ม้าไปในตัวนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับท่านอภิวัตจะทำยังไงนะครับ ก็แลกหมัดกันนะครับแลกหมัดกันน่าดูก็ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ ตื่นเต้นสุดมันพอสมควรนะครับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ถอยเนี่ยก็คือถอยยาวนะครับนะครับคือ เราก็จะพยายามตั้งหน้าเบี้ยเป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ คู่ต่อสู้ดันขึ้นมากินเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับถอยม้ากลับไปต่อนะครับ ก็เม็ดเม็ดของของสีขาวนะครับในอนาคตก็จะเป็น องครักษ์นะครับอ่า พิทักษ์ท่านแม่ทัพนะครับ นะครับถอยม้ากลับไปนะครับ เราจะปูเบี้ยนะครับผูกเบี้ยจุดอ่อนแล้วก็ ไม่ให้ม้านั่งแท่นนะครับ แท่นของม้าสีแดงตอนนี้ที่อยู่หน้าเบี้ยเราเนี่ยก็เป็นแท่นที่ไม่ถาวรนะครับเพราะว่าเราสามารถมีตัวขึ้นไปไล่ได้นะครับ นะครับ จังหวะนี้เราคงต้องต้องตัดกำลังก่อนนะครับแต่เราจะไม่เอาม้ากินก่อนนะครับเพราะกินเราจะเรียกตัวเขาขึ้นมานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะ ดันเบี้ยไปไล่นะครับ ก็ต้องดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรครับใช้เรือมาก็ต้องขึ้นขุนครับ เอาขุนไปผูกม้านะครับ จับเรือไปด้วยวิ ถอยเรือมาแบบนี้คงจะซ้อนเรือแน่ๆนะครับ จะมาลุกด้านข้างครับเราก็คงกันได้อยู่นะครับอาจจะเอาเรือไปกันแต่จังหวะเนี้ย ต้องเอาเบี้ยไล่ก่อนนะครับ จะซ้อนก็ซ้อนไปไม่มีปัญหาครับเอากินกินใช้เม็ดกินครับเม็ดกินก็เป็นตัวป้องกันนะครับ ป้องกัน เรือของสีแดงนะครับ ไม่ให้มีประสิทธิภาพอ่าประสิทธิภาพลดลงนะครับประสิทธิภาพลดลงนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ ก็ น่าจะต้องดันโคนขึ้นไปนะครับตรงๆนะครับ แล้วก็ถอยม้านะครับ นะครับ ต่อเรือดีกว่าครับนะครับปล่อยไว้ก็ไม่ดีนะครับ อ่ะ ม้าด้านด้านขวาเราขาดอยู่นะครับ ม้าด้านขวาเราลอยอยู่ เรือเขาจับนะครับก็เป็นการกดกดด้านข้างนะครับ ต่อเรือครับ กดอาวุธก่อนดีกว่าคู่ต่อสู้ไม่เอานะครับถ้าเรากินเขาจะหงายเบี้ยนะครับจังหวะนี้ก็คงต้องดันโคนขึ้นไป แล้วก็ถอยม้ามาผูกเม็ดนะครับผูกเบี้ยแล้วก็กัน กันเบี้ยหงายกันเบี้ยสีแดงที่จะหงายทางด้านปีกขวานะครับ เราจะดันโคนขึ้นไปนะครับ นะครับ ถ้าเขาดัน ถอยม้ากลับมาก่อนนะครับดันโคนขึ้นไป ถอยม้ากลับมาครับ คู่ต่อสู้ต่อโคนให้ตัวหนึ่งนะครับเพราะโดนเบี้ยมรณะนะครับ เบี้ยตัวนี้จะเก่งมากครับเบี้ยมรณะ คู่ต่อสู้ต้องเสียตาเดินถึงสองตานะครับ ดันเบี้ยมาผูกคือต้องการถาวรตรงฝั่งนี้นะครับเรือเรือสีแดงไม่ไปไหนแน่ๆครับเราดันโคนขึ้นไป ทิ่มเม็ดมาใส่โคนถอยหลังกลับไปกินเบี้ยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเบี้ยกะจะกินโคนฟรีนะครับ แต่เราจะมีแต้มเอาเรือไปกดนะครับ อ่ามาจริงๆครับเอาเรือไปนะครับ ไม่ต่อไม่เตอแล้วนะครับเอาเรือไปกดนะครับ คู่ต่อสู้พยายามกดดันนะครับไม่ให้เรือไม่ให้เรือทางด้านปีกขวาเราใช้งานได้เพราะว่าต้องผูกเบี้ยนะครับ แต่เราจะหาจังหวะนะครับเข้าโจมตีให้ได้นะครับจังหวะนี้เรากินก่อนครับเอาม้ากินขึ้นไปนะครับ ถ้าเรือทางด้านซ้ายซ้ายมือของเราเนี่ยออกไปคือต้อง ต้องต้องต้องเกือบถึงตายนะครับไม่ถึงตายก็ต้องตายครับนะครับถ้าไม่งั้นเราก็จะตายนะครับเรือเขากินเบี้ยแล้วก็จะมาก่อกวนเราได้จังหวะนี้ไล่โคนไอ้ไล่ม้าครับเอาโคนไล่ม้าขึ้นไป ถอยขุน กินม้าเบี้ยกิน จับเรือจับเบี้ยนะครับ จกม้าไปจับเรือจับเบี้ยนะครับ ก็คงต้องเอาเรือไปผูกนะครับยกม้าขึ้นไปครับ เรือเราจะได้ออกคลองนะครับออกคลองแล้วก็ดูว่า คู่ต่อสู้ก็มีทางที่จะไปผูกเบี้ยนะครับสองทาง แต่คิดว่าคงไม่ทิ้งไม่ทิ้งคลองนี้นะครับคลอง คลองขอไข่นะครับของเรือสองลำเนี่ย ถ้าเอาเรือไป แดงเอาเรือไปผูกข้างขุนไม่ดีนะอาจังหวะนี้ก็ คงต้องนะครับ ผูกไว้แล้วแล้วก็ไม่ต้องการให้โคนเขาขึ้นมานะครับ ปล่อยให้เบี้ยของสีแดงหงายไปเลย ถ้าเราจับกินเบี้ยเราจะเสียจังหวะนะครับ อ่ะเอาเรือไปนะครับ คือปล่อยหงายนะครับเราได้เบี้ย เบี้ยริมนะครับได้เบี้ยริม แล้วเราก็จะได้หงายนะครับเอาเบี้ยกลับมาใช้งานได้นะครับ สู้หงายเบี้ยไปแล้วนะครับก็ กินครับนะครับ ไม่ต้องฟังอีลาไข่ลมมันอะไรกันนะครับกินไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ ถอยเบี้ยหงายกลับมาเราก็กลับ อืมที่แรกตั้งใจว่าจะรุกนะครับรุก เขาก็ขุนขึ้นมาไล่เรือแล้วเสียจังหวะถ้าตาเดินนะครับก็ไม่รุกดีกว่าครับถอย ขยับเรือมาทางด้านปีกซ้ายผูกม้าไว้เหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมนะครับ คุมครองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะหงายเบี้ยนะครับเราจะหงายเบี้ยก็ ขุนก็จะอยู่ตาอับพอสมควรนะครับถ้าเราเอาเรือลุกเขาคงต้องใช้โคนปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถหงายเบี้ยได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อลองดูกันก่อนนะครับ จังหวะดีๆครับไก่เก้าฟ้าก็จะนำเรือทางด้านปีกซ้ายออกมาครับก็หงายก่อนครับนะครับแลกไปเลยนะครับ เราจะไม่ให้เบี้ยตัวนี้ได้มีพลังเอาโคนมาปิดแบบนี้ เอาเรือลุกขุนขึ้น เรืออีกลำออกได้ครับไปครับ ลุกไปก่อนหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันนะครับ ขุนขึ้นมาตรงๆตาเดียวเท่านั้นนะครับไก่เก้าฟ้าก็จะทิ้งเบี้ยนะครับทิ้งเบี้ยให้กินเลย อยากกินนะครับเฝ้า มาตั้งนานแล้วก็ให้กินครับเอาเรือออกมานะครับ เราจะเอาเรือลุกนะครับถ้าเอาโคนปิดเราก็เอาเรือลุก นะครับขุนขึ้นเอาเรือลุกทีจนนะครับ แต่คู่ต่อสู้เอาโคนมาก่อนนะครับ เอาโคนมาในตำแหน่งนี้ถ้าเราเอาเรือมากดมันจะทำให้เสียเวลาและช้านะครับ จังหวะนี้สมควรที่จะเอาม้ากินดีกว่าครับกินโคนขึ้นไปเอาเรือไปลุกขุนขึ้น เรือลุกอีกทีหนึ่ง ขุนลงกินเบี้ยฟรีนะครับ แล้วก็รอลุกจนนะครับเอาเรือลุกครับนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเอาลุกอีกทีครับนะครับลุกเข้าไป เอาเบี้ยกินเบี้ยนะครับเบี้ยฟรี เราจะเอาเรือลุกจนนะครับเอากินเบี้ยก็เอาเรือลุกจนก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะเกมนี้ก็จนสวยงามนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ